สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
จะรีบบุกไปไหน
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยันนะครับ ก็นะมาวันนี้จะสายกันไปหน่อยนะครับนะ คงไม่ว่าอะไรกันนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับนะวันนี้ให้ชื่อตอนว่าจะรีบบุกไปไหน ใช่สิ จะรีบบุกไปไหน จะรีบบุกไปทำอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับนะจับคู่มาเจอกับคุณโซดาอ๋อคุณโซดานะครับพอดีนะคุณโซดา168นะครับผมก็ช่างยันนะครับเป็นอะไร <laughs> เป็นหงทองดีไหมเอามาว่ากันในเรื่องหมากรุกนะครับก็เป็นไม้ยงขวาอีกแล้วนะแต้มนี้ก็ผมเป็นสีดำนะครับก็เป็นไม้ยงขวานะโอ้โหเขาปูแต้มนี้เข้ามานะเบี้ย3ตัวตรงกลางนี่ก็กินตัดเข้าไปก่อนเลยโอ้โหวันนี้บอกว่าจะรีบบุกไปไหนบุกไปต่อเลยแทงมาเข้าไปโอ้โหนะจะรีบไปไหนหรือเปล่าวันนี้มีนัดกับกิ๊กหรือเปล่าจับคู่มาเจอกับคุณโซดานะครับผู้ที่มากับเรตติ้ง 1,495 โอ้ก็ใช้ได้นะ 1,500 ขาดนิดหน่อยแต่นี้ก็เอาโคนขึ้นไปเขากินตัดด้านซ้ายมือเราก็เอาเม็ดกินนะครับแต้มตรงนี้นะส่วนใหญ่ที่ผมกินนะฝากบอกเพื่อนๆไว้นะผมไม่ค่อยเอาเบี้ยมากินออกมานะผมปล่อยมันไอเบี้ย2ตัวด้านขวามือนะไม่ค่อยไปกินเขานะผมกินแล้วมันแตกนะเอาเม็ดกินดีกว่านะครับก็ฝากไปปรับปรุงนะเปลี่ยนแปลงแก้ไขเอาแต่นี้โดดม้ามาให้กินก็จัดไปสิครับม้ากับโคนจะเหลืออะไรแล้วเบี้ยตรงนี้เอาอะไรมาผูกครับเอาอะไรมาผูกอ๋อมีเม็ดมาขายได้ด้วยมีเม็ดมาขายได้ก็โอเคนะก็ดีนะครับเราก็จะมีแท่นนะแต่ตรงนี้เราก็เอาเรือมาออกมาก่อนนะเรือด้านขวามือเห็นไหมผมแหละบอกแล้วว่าเขาจะต้องเอาเม็ดมาขายแบบนี้เราก็กินควบเข้าไป เขาอะไรกินเอาใช้เบี้ยกินก็เสริมเบี้ยเห็นไหมเบี้ยสองตัวนี้มันมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆนะพยายามอย่าให้มันแตกออกไปจากกันนะ เราก็หาตัวไปควบคุมไปดูแลมันหน่อย แต่นี้ก็โดดม้าไปควบพอง เขาเห็นว่าเราจะควบผ่องเขาก็ไม่ผ่องดีเนาะ <laughs> นะ ตรงนี้ก็ ดูแล้วโคนม้าตรงนี้มันจะขาดกันไปใหญ่นะก็เอาเรือมาผูกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะ อย่างไงดีครับคุณโซดา คุณโซดาแทงเบี้ยเข้ามานะ แล้วแต้มนี้เราจะไปอย่างไรดีเนี่ย ถ้าเราแทงสวนเข้าไปโคนเข้ามา โคนเข้ามาจะ มาตรงไหนได้ มาตรงนี้อ๋อ แทงเข้าไปเลยแทงเข้าไปก่อน เอาโคนเข้ามามาแบบนี้ก็ตีลุกเข้าไป โอ้โห นะ ตีลุกเข้าไปเขาเอาจะกินไหมให้กินเลยนะครับม้าเบี้ยนะ แล้วเอาเรือมากดอีกตัวหนึ่ง โอ้เขาโคนมาผูกเอาอะไรดี อะไรขึ้นไปดีถอยม้ามาดีไหม ถอยม้ามาหรือจะเอาโคนขึ้นไป แต้มนี้น่าสนใจน่าสนใจแทงม้าด้านซ้ายมือ นะเพื่อนๆพยายามคิดหลายๆตัวนะครับแทงม้าได้ไหมแทงโคนได้ไหมอะไรเงี้ยเราคิดคร่าวๆไว้ก่อนนะว่าเราจะทำตรงไหนเราจะแทงตรงไหนแต่นี้ผมก็แทงม้าเข้าไป เอ้าไม่กลัวเบี้ยตรงด้านล่างขาดเหรอ ไม่กลัวเราก็กินกวบเขากินกวบเรากินกวบเข้าไป เขาก็ต้องใช้ ม้าไปจับเบี้ยเอา <laughs> อย่างนี้จะเสียสองมั้ยเนี่ย เห็นไหมแต่เราก็กินสองตรงกลางเห็นไหมครับเพื่อนๆนะ เราแทงไม้เขาเสียหลักไปนะเขาโดดม้าไปกินเบี้ยก็เรื่องของเขานะเราก็กินไส้ในเขานะ เอาเบี้ยกินตรงกลางเขากินเบี้ยสูงก็ได้ตอนนี้เขาเห็นเขารู้นะฮะ เขารู้ก็ได้จังหวะมันเป็นทีเดินของเรานะ แต่นี้เราก็ต้องกินนะ กินยังไงดีเอากินสองแล้วกินฟรี นะ กินสองดีกว่ากินกวบเข้าไปกินแล้วก็เอาเรือกินกวบเข้าไปอีกทีนึงโอ้โห เอา แต่นี้ ยังไงดีไหม เอาแต่นี้จะเอาเรือมาซ้อนเรือไม่ดีนะเอาเรือ ตีลุกเข้าไปอีกทีนึงก่อน ไปไหนครับ คุณโซดาไปทางไหนดี เอาคุณโซดาไม่หนีไม่หนีตีเข้าไปอีกทีนึงโอ้โห อ้าวแบบนี้ก็ ตีลุกเข้าไปจนสวยงามโอ้โห ก็ต้องขอขอบคุณนะคุณโซดาที่เข้ามาร่วมเล่นกับช่างยันนะครับ เอา วันนี้ยังไงก็ เล่นมาแล้วนะครับแถมให้ FC ได้ดูอีก2เกมนะครับเกมมันจบไวไปหน่อยนะครับ ตามชื่อเรื่องจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน จับคู่มาเจอกับคุณ ใช่ก็อดซิลล่าหรือเปล่าก็อดซ่านะก็อดซ่าหรือก็อดซิลล่าอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ช่างยันก็มากับม้ายงขวาโอ้โห เล่นเป็นสีขาวโดนแทงสูงซะแล้วเนี่ย ตายแล้วต้องมาแก้เบี้ยสูงกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ จะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้เบี้ยสูงนี่อันตรายมากนะครับนะ ถ้า คนไหนไม่ได้ศึกษามาไม่ได้เล่นมานะมันยุ่งยิ่งวุ่นวายเหมือนกันนะเบี้ยสูงเนี่ยมันแต้มมันหลากหลายเยอะแยะไปหมดนะ แต่นี้ผมก็ไม่รู้อะไรนะกินเข้าไปก่อน เขากินเข้ามา กินเข้ามานะ เราก็ ขึ้นขุนขึ้นโคนเอาม้าไปม้ากลางปีกไปดีกว่า เขาก็ใช้ม้ามา ก็ยังไม่มีอะไรเรากินเอาตำแหน่งเรากินก่อนแล้ว โอ้เขาผิดพลาดแล้วครับเพื่อนๆนะเขาขึ้นโคนมาตอนนี้ก็กินเข้าไปเลยโอ้ยเขาพลาดแล้วครับนะ หมากรุกพยายามเดินนะต้องดูตัวด้วยนะครับนะอย่าจิ้มกดจิ้มกดนะจิ้มกดนะพลาดเลยนะเห็นไหมครับ ฟรีไปเลยถ้าฟรีไปตัวหนึ่งนะ ก็มีโอกาสนะครับเพื่อนๆนะ โอกาสที่จะ แพ้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า เราเสียเปรียบไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ โหหมากรุกฝีมือพอกันนี่ ต้องระวังให้ดีนะครับ แต่นี้เขาก็พยายามขึ้นโคนมานะแต่ก็ยังสู้กันได้อยู่นะ ก็ว่ากันไป นะ ถ้างั้นก็ ขึ้นเม็ดไปแล้วนะ คู่ต่อสู้เขาขึ้นขุน ขึ้นขุนเข้ามา ช่างยันขึ้นโคนแล้วกัน ไปขึ้นโคนไป โอ้โหเขามากด โอ้ม้าเราลอยอยู่นะม้ามันลอยอยู่ไม่ค่อยสวยนะ ถอยกลับมาก่อนดีกว่านะเดี๋ยวมันมีเปิดมุ้งเปิดม้าอะไรอ้าวแต่นี้จะเอาเบี้ยมาแทงม้าเราสินะ แต่เราก็ไม่เป็นไรนะ เอา เรือ มาผูกโคนไว้เตรียมตัวไว้แล้วแต้มแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่า เราจะเดินแต้มไหนนะต้องคิดไว้ก่อนนะครับล่วงหน้านะครับเพื่อนๆ แต้มพวกนี้เนี่ยแบบพื้นฐานนะเราต้องเห็นนะ เราจะทำยังไงเราจะกินยังไงเราจะแทงขึ้นไปสูง สูงไหมใช้มาไปจับเรือกินเบี้ยอะไรแบบเนี้ย ต้องคิดให้เยอะๆไว้ก่อนนะ แต้มแบบนี้ ไปจับเขา แล้วเขาจะทำยังไงต่อ ตรงนี้เราก็ เอาม้ามาผูกกับม้าไว้เพราะว่าเขาเอ้า โอ้โหเขาโดดม้าไม่กินนะทำไมไม่กินอ๋อเขากินสอง เขาโดดม้าไม่ให้กินแต้มนี้ถ้าเรากินม้าเขากินเบี้ยกินสอง ยังไงดีนะแต้มนี้ เอากินไปเลยม้าเอาให้เขากินโคนเอากินก็กินกันดิเอากินก็กินกันเข้าไป แล้วเอาม้า กลับมาอุดตาเดิมไหม มาไม่เอาเอาเรือออกดีกว่า เอาเขาพยายามโจมตีตรงนี้ ม้ากับโคนนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหกินตัดเข้ามาแล้วกินเข้าไป กินอีกไหม โอ้โหกินกันแบบ แน่ไม่กินด้วยนะ แทงตรงนี้เข้ามาจะแทงโคนเอาแทงก็ไม่ได้นะแทงโดนกินสอง มีแต้มไหนที่น่าจะเล่นได้บ้างนะ ขุน ม้าไปไม่ได้นะ เม็ดจะลุยหรือจะเอาม้ามาดีม้ามา นี่เอาม้ามากันไว้เลยไม่ให้เรือออก กักไว้นะเป็นกับดักเขากินมาเราก็กินกันไปโหเป็นกับดัก อ้าว แบบนี้เขาแบบกันไว้แล้วนะ เรากันไม่ให้เรือเขาออกแบบ เขาก็ รีบมาต่อนะจะเอาเรือออกแล้วตีลูกไปทีนึงก่อน เราไปยังไงดี เอาเรือไปจับไหม เขากินโคน ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต้มตรงนี้ เราจะไปตรงไหนดีนะเอาเรือไปกดดีไหม กินก่อน โอ้เอาแต้มนี้ดีกว่านะกินโคนเลยกวบเข้าไป เขาต้องใช้ขุนกินแล้วก็เอาเรือ ตีลุกเข้าไปเลย ตีลุกเข้าไปแล้วเรากินก่อนอ่ะ เราเอาเรือกินม้าเข้าไปกวบเข้าไป แล้วก็กินโคนเข้าไป โอ้โหคู่ต่อสู้ยอมแพ้เลยครับเพื่อนๆนะ
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่างยันด้วยนะครับนะแล้วก็คลิปต่างๆที่ช่างยันได้ทำนะแล้วมีการพากย์นะครับหัวเราะบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมช่างยันนะครับไม่ได้มีเจตนา อย่างอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับทำเพื่อให้เกิด ความบันเทิงทั้งหมดนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้น มันก็จะไม่สนุกนะครับวันนี้ช่างยันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมีอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย